วันนี้เราจะไปร้องเพลงที่ตลาดนัดอมตะชลบุรีค่ะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปแบ่งเพื่อนๆกินกันด้วย ไปกัน ตอนนี้เราก็ถึงตลาดนินจาอมตะแล้วค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดนินจาอมตะชลบุรีค่ะทุกแล้ววันนี้เราก็พกกัมมี่เคนโกะติดตัวมาด้วยค่ะกีตาร์ก็ติดไม่ไหวเลยทุกแต่ว่าเพิ่ม
คน ค่ะ คน
energy ให้กับกีตาร์สุดๆเลยค่ะ ไม่ได้กินคนเดียวนะยังแบ่งเพื่อนกินด้วยค่ะ ตัวที่กีตาร์กินอยู่นะคะ ก็คือตัว Honey Lemon ค่ะ เป็นตัวช่วยเพิ่ม energy ค่ะทุกคนวันนี้เขาก็จะมีวิตามิน
ต้น
B6 วิตามิน B12 zinc แล้วก็กรดอะมิโนค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็ยังมีโปร
ค่ะ
7.7 ด้วย เดี๋ยวแม่จะทิ้งพิกัดเอาไว้ให้นะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อตามได้เลยนะเราก็อยู่ที่ตลาดนัดนินจาอมตะชลบุรีค่ะ
วันนี้
ใครว่างก็แวะมาหาน้องๆได้นะคะ เราจะร้องเพลงอยู่กันตรงนี้ถึง3ทุ่มเลยนะคะทุกคน
คะ
เดี๋ยวจะมีน้องตังออมมาอีกคนนึงค่ะ น้องกำลังเดินทางมาอยู่นะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่ทิ้งพิกัดเอาไว้ให้นะ กัมมี่ตัวนี้นะคะ ไม่อ้วนไม่มีน้ำตาด้วยนะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะใครสนใจนะคะ
อ ค่ะ
ไปตามพิกัดที่ทิ้งไว้ให้เลยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ